แม่น้ำกระบุหรีกั้นพรมแดนระหว่างประเทศพม่ากับไทยที่จังหวัด ranong ทอดยาวกว่า ร้อย กิโลเมตร แต่คนสองฝั่งไปมาหาสู่ระหว่างกันเสมอ ทุกวันนี้จึงมีชาวพม่าที่ต้องการหางานทำดำเนินทางมายัง ranong และพาครอบครัวมาด้วย การเรียนหนังสือเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเด็กๆ ไม่ว่าชาติใด ที่นี่จึงมีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตชายแดนไทยพม่าถึง สิบสอง แห่งค่ะ
ขอบคุณมากนะ ขอบใจด้วยนะหนูทุกคน รู้สึกว่ามีความกล้า นะที่จะจัดทำสื่อครั้งนี้เพื่อเผยแพร่ให้กับสังคมหรือชุมชนพม่าหรือต่างชาติที่อาศัยอยู่ใน ranong สำหรับกศนอำเภอเมือง ranong นั้น เรามีนโยบายที่จะจัดการศึกษา ทั้งสายสามัญและก็สายอาชีพระยะสั้นให้กับกลุ่มแรงงานต่างชาติ โดยไม่กำหนดไม่คำนึงถึงว่าจะมาจากสัญชาติใด นะหรือเราเรียกง่ายๆว่าคือผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา โดยเฉพาะบุตรแรงงาน เราก็จะจัดให้จัดการศึกษาตั้งแต่ เรียนรู้ภาษาไทย
มาริสมิชชั่น จังหวัด ranong เป็นอีกหนึ่งในศูนย์พัฒนาสอนการเรียนการสอนให้เด็กต่างชาติระดับประถม มัธยมต้น โดยมีครูอาสาสมัครจากที่ต่างๆ มาช่วยให้ความรู้ในการเรียนการสอนที่นี่ เพราะได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนที่นี่ด้วยค่ะ
Okay, why did I come here? Well, I came here for a few reasons. The main reason is I wanted a challenge. I wanted to experience another culture, and I'd heard a lot about the Burmese culture from my friends who were here, and so I wanted to join in and get to know how things worked in Burma and in, of course, the Thai border. Uh, how do I feel when I'm teaching here? I feel very happy. Um, the students here are very keen to learn, um, and they have a great sense of humor, which makes my job a lot easier.
การศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเด็กทุกคน เพราะเด็กเป็นอนาคตของโลก การศึกษาทำให้พวกเราและเพื่อนๆ ได้เรียนรู้และศึกษากันและกันอย่างมีความสุขและเข้าใจ ที่สำคัญก็เพื่อให้อนาคตของเด็กๆ และพวกเรามีทางเลือก สามารถเติบโตในสังคมนี้ได้อย่างเข้าใจ และสามารถทำสิ่งดีๆ ให้กับชุมชนแล้วก็ประเทศที่พวกเขาเข้ามาอยู่อาศัยค่ะ นักข่าวพลเมือง จังหวัด ranong รายงาน